สิ่งสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของเราไปต่อได้คือ การมีลูกค้ามาซื้อสินค้าของเรา คนทำธุรกิจจะรู้ดีว่าในทุกๆเดือนเรามีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่า ค่าวัตถุดิบ ค่าจ้างพนักงาน หากรายได้ในแต่ละเดือนไม่พอกับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ ก็เป็นเรื่องยากที่ธุรกิจของเราจะไปต่อได้ แต่โชคดีที่ยุคนี้เรามีโซเชียลมีเดียให้เราใช้ฟรี เราสามารถใช้โซเชียลมีเดียดึงดูดลูกค้าเข้ามาหาเรา หลายพันหลายหมื่นคนได้ ถ้าสินค้าที่เราขายหนึ่งชิ้นกำไรหนึ่งร้อยบาท ถ้าในหนึ่งเดือนเรามีลูกค้าซื้อสินค้าห้าร้อยชิ้น เราจะมีกำไรถึง ห้าหมื่น บาท บางคนอาจมองว่าเป็นเรื่องยาก ถ้าคุณคิดแบบนั้นแสดงว่ายังไม่เข้าใจพลังของโซเชียลมีเดียอย่างแท้จริง